สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ เรามาพบกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ในวิชา
สุขศึกษา
สุขศึกษานะคะ เรื่อง
การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันอันตรายจากการเล่นกีฬา
การปฏิบัติตนของเด็กๆนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยตอนนี้อยู่ในวัยของการเล่นซุกซน นะคะ หลายๆคนชอบเล่นกีฬา นะหรือหลายๆคนชอบในเรื่องของการออกกำลังกาย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าเราจะมีวิธีปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันนะคะ นักเรียนคะปัจจุบันนี้นะคะการออกกำลังกาย นะคะมีความสำคัญ นะแล้วก็เป็นที่นิยมกันมาก นะเขาออกกำลังกายเพื่ออะไรลูก เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมคะ หรือว่าการเล่นกีฬาก็เล่นเพื่อให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกันเห็นไหมคะเด็กๆได้ออกกำลังกายบ้างไหมคะ ออกกำลังกาย เด็กๆเล่นกีฬาอะไรลูกหรือว่าออกกำลังกายอย่างไรคะ ตีแบด ปั่นจักรยาน เล่นกอล์ฟ วิ่ง ว่ายน้ำ เด็กๆหลายๆคนก็ชอบในเรื่องของการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายเนี่ย นะเราจะพบว่า มีอันตรายเกิดขึ้นกับ เด็กหรือผู้ใหญ่หลายๆคน ที่ไม่รู้จักในเรื่องของการป้องกันอันตราย นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไร นะคะอันดับแรกเดี๋ยวเราลองมาดูรูปภาพเหล่านี้ก่อน ว่าเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรนักเรียนพอจะรู้จักบ้างหรือไม่ เป็นการเล่นกีฬาอะไรลูก ฟุตบอลนักเรียนดูสิคะนักฟุตบอลแต่ละคนเขามีร่างกายเป็นอย่างไร แข็งแรงดูได้ยังไงคะแข็งแรง ดูกล้ามซิมีกล้ามเนื้อเห็นไหมคะไม่ว่าจะเป็นท่อนขาตรงนี้เห็นไหมคะกล้ามขึ้นเป็นมัดๆเป็นลูกๆเลยหรือว่าแขนเห็นไหมคะ เนี่ยร่างกายแข็งแรงใครที่เล่นกีฬาฟุตบอลบ่อยๆนะคะก็จะร่างกายแข็งแรงนะ กีฬาอะไรลูก กีฬาวอลเลย์บอลเด็กๆเคยเล่นกีฬาวอลเลย์บอลไหมลูก เคยเล่นที่ไหนคะ ที่บ้าน นะเดี๋ยวปีหน้านะคะนักเรียนเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการ เล่นกีฬาวอลเลย์บอลนะปีนี้ป.5 เราไม่ได้เล่นแล้วเราไม่ได้เรียนกันนะคะดูต่อไปค่ะ อะไรคะกีฬาบาสเกตบอลเคยเล่นไหมคะลูก เคยเล่นที่บ้าน ใช่ไหมคะ เล่นที่ไหนลูกกีฬาบาสเกตบอลเด็กๆเคยเล่นที่ไหนคะ ที่ไหนลูกสนามเด็กเล่น เคยเล่นในฝันว่าเคยเล่น กีฬาเทนนิสนี่ใครคะเนี่ย ใครคะลูก ใครคะลูกรู้จักไหม ไม่รู้จัก นักเรียนใช่คนไทยไหมลูก ใช่ไหมคะใช่คนไทยไหมลูกใช่ใครคะเนี่ยใครคะ คนเล่นกีฬาคนออกกำลังกายต้องรู้จักนักกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยบ้างใครคะลูก รู้จักไหมคะใคร
จำรี
ใครลูก
แล้วมันสงกรานต์ไหมวะ
เป็นนักเทนนิส มือวางอันดับ
ไม่รู้ครับเหมือนกัน
มือวางอันดับจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ความพร้อมในร่างกายนะคะและล่าสุดรู้สึกจะได้แชมป์อะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะใครก็ลูกใคร ไม่รู้จักเลยตายแล้วประเทศไทยชัยโยโหยิว ชื่ออะไรนะคะ
จำรี
ใครคะชื่ออะไรคะ
ตอบนี่
ตายแล้วกลับไปศึกษาค้นคว้าดีไหม ใครคะพูดดังๆพร้อมกัน ทำเหรอทำ ใครลูก โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ลองกลับไป ศึกษาหรือค้นจากอินเทอร์เน็ตนะว่านักเทนนิสประเทศไทยมีใครบ้าง นะเขาจะมีประวัติบอกให้ นะคะแล้วบอกชื่อเสียงเรียงนามเขาไปแข่งที่ไหนเขาได้แชมป์อะไรที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะลองกลับไปดูนะครูไม่เอ่ยนามว่าเป็นใครเนี่ยเป็นนักเทนนิสของประเทศไทยหญิงที่มีอายุมากแล้วนะคะอายุเยอะแล้วแต่ยังสามารถเล่นกีฬาประเภทนี้ได้เพราะว่าใจรักนะคะเอามาดูกีฬาต่อไป นี่ก็ปิงปองเป็นการแข่งขันเนี่ยกีฬานักเรียนเห็นไหมคะหน้ายังเด็กๆอยู่เลยนักเรียนสามารถไปฝึกเล่นได้เคยเล่นไหมคะปิงปอง เคยเล่นที่บ้าน ที่บ้านของนักเรียนมีสนามเล่นกีฬาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ เอาต่อมา อะไรคะ ยิมนาสติกเคยเล่นไหมคะ ครูนึกบอกว่าจะเคยเล่นเพราะส่วนใหญ่ถามมาเคยเล่นที่บ้าน อันนี้เป็นยิมนาสติกลีลานะประกอบอุปกรณ์คืออะไรคะลูก อะไรคะเนี่ยอ๋อฮูลาฮูป ห่วง แหมฮูลาฮูป เอาต่อมาค่ะ เคยเล่นแน่นอนเลยใช่ไหมคะแชร์บอลเคยเล่นที่ไหนลูก อ้าวไม่ตอบที่บ้านอีกแล้วลูก ที่โรงเรียนนักเรียนเรียนอยู่ชั้นอะไรคะได้เรียนกีฬาในเรื่องของกีฬาแชร์บอลป.4 ป.3 เรียนไหม ไม่ได้เรียนใช่ไหมคะเรียนป.4 ยังพอจะจำกฎกติกาการเล่นได้ไหมคะ เข้าหม้อหมดแล้วเอาเรามาดูกีฬาต่อไป อะไรคะลูก มีเดียวกันเคยเล่นไหมคะลูกเคยเล่นไหม นึกว่าเคยเล่นที่บ้านอีกอ้าวกีฬาอันนี้ค่ะ อะไรคะลูก กีฬาฮอกกี้เห็นไหมคะเนี่ยทีมไทยกำลังเข้าแข่งนะกีฬาฮอกกี้ นี่คะ จะมีลูกเล็กๆนะคะใช้ไม้อันนี้คอยตีเนี่ยตรงนี้คือที่ตีฮอกกี้ลูกเล็กๆนะลูกจะมีลักษณะเหมือนลูกกับเทนนิสหรือลูกกอล์ฟนะคะตีเข้าไป เอาต่อมาค่ะ มวยไทยนะ ยังไงคะร่างกายแข็งแรงไหม เห็นไหมดูกล้ามเห็นไหมคะ กีฬามวยไทยนักเรียนเคยเล่นไหมมวยไทย ไม่เคยเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงคนบอกว่าคนนี้คือสมรัก ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ดูให้ดีที่ใช่ไหม ใช่ไหมคะไม่ใช่ไม่ใช่อ้าวคนต่อมารูปต่อมาอะไรคะอันนี้ มวยปล้ำเคยเล่นไหมลูก ทำไมกูเห็นปล้ำกันประจำเลยเวลาออกจากห้องเรียนน่ะ ก่อนรัดฟัดเหวี่ยงกันที่พื้นบ้างที่สนามบ้าง ฟัดกันตัวกลมดิกเลยเหมือนทะเลาะกันน่ะเคยไหม ผู้ชายไม่เคยเหรอลูก เคยที่ไหนที่บ้าน เดี๋ยวจะมีรางวัลตามไปที่บ้าน เอ้าต่อมาค่ะ วิ่งนะคะวิ่งนี่คือเป็นกีฬาประเภทลู่เห็นไหมคะวิ่งตามลู่เคยวิ่งไหมคะเคยวิ่งไหม เคยวิ่งที่ไหนลูก โรงเรียนเรียนแล้วใช่ไหมคะเรื่องทักษะการวิ่ง ใช่ไหมคะ อันนี้คือการวิ่งเอามาดูต่อค่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการวิ่งผลัดนะคะดูในเรื่องของทักษะ การรับส่งไม้เห็นไหมคะต้องร่างกายแข็งแรงมีการฝึกฝนอย่างดีเห็นไหมคะ อะไรคะนี่อะไรคะลูก อะไรคะ วิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางอะไรคะลูกอะไรเนี่ย รั้วเขาเรียกว่าวิ่งข้ามรั้ว นะคะเป็นกีฬาประเภทลู่นะหรือเขาเรียกว่ากรีธานี่กรีธาวิ่งข้ามรั้ว นะต้องฝึกเทคนิคกันอย่างดีนะคะคุณครูเคยเรียนนะคะเคยเรียนแล้วก็วิ่งข้ามรั้ววิ่งไม่เคยได้ เตะรั้วหน้าแข้งบวมแดงประจำ เพราะนั้นในเรื่องของการ วิ่งข้ามรั้วเราต้องมีทักษะมีความอ่อนตัว ถูกไหมคะเราจะต้องก้มวิ่งมาอย่างเร็วๆแล้วก็ ยกขานะโน้มลำตัวเพื่อให้ข้ามรั้วอันนี้ไปได้ กว่าจะฝึกได้หน้าแข้งก็แตกไปหลายคน นะ ต้องมีการฝึกฝนนะคะ ต่อมาค่ะ อะไรลูก กระโดดไกล กระโดดไกลนะคะเขาจะมีวิ่งทางวิ่งให้ตรงนี้เป็นทรายนะคะทรายอันนี้หรือลู่วิ่งอันนี้นะคะสถานที่อย่างนี้สามารถแข่งขันได้หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นกระโดดไกลนะคะ วิ่งเขย่งก้าวกระโดด เคยรู้จักไหมวิ่งเขย่งก้าวกระโดดวิ่งวิ่งมาเขย่งแล้วก็ก้าวแล้วก็กระโดดมาในกระบะทรายอันนี้ อ๋อทันทีเคยเล่นไหมลูกเคยวิ่งไหม ไม่เคยกีฬาเหล่านี้จะนะนั่นจะอยู่ในกีฬาของนักเรียนนักเรียนโตขึ้นอาจจะได้เรียนในชั้นมัธยมตอนปลาย นะคะ อะไรคะ กระโดดอะไรลูกอันนี้เรียกว่ากระโดดอะไรคะ ถ้าค้ำถ่อนักเรียนต้องค้ำแล้วก็ถ่อค่ะอันนี้เขาไม่ได้ค้ำถ่อเลยถ้ากระโดดค้ำถ่อนักเรียนจะต้องมีไม้ยาวๆสูงๆค้ำแล้วก็กระโดดข้ามลงไปอันนี้เขาเรียกว่า อะไรลูก กระโดดสูง นะนี่เรียกว่ากระโดดสูงนะคะ เอาไว้นักเรียนเรียนมัธยมปลายได้เรียนแน่นอนกระโดดสูงนะคะ ต้องใช้ความอ่อนตัวข้างล่างนี้จะเป็นอะไรลูก เบาะ ต่อมา อันนี้เป็นภาพกีฬารวมนะคะรวมนี่คืออะไรคะลูก บาสเหรอบาสเหรอนี่ลูกบาสหรือเปล่า ดูซิเขามีการกอดกันอยู่ตรงเนี้ย อะไรคะ อะไรลูก อ้าวแล้วอันนี้อะไรคะ กอล์ฟ ว่ายน้ำ ยิมนาสติก วิ่ง ผู้หญิงคนนี้มาทำอะไร อะไรคะ เขาวอร์มร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นก่อนเล่นกีฬาทุกชนิดจะต้องมีการ วอร์มร่างกายหรืออบอุ่นร่างกายก่อนนะคะตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกีฬามากมายหลายชนิดบางชนิดคนเองตัวเราก็ไม่เคยได้เห็นไม่เคยรู้จักเพราะฉะนั้นนักเรียนคะตอนนี้นะคะกีฬาเนี่ยเป็นที่นิยมของคนทั่วไปมากมาย นักเรียนสามารถเข้าไป search ในเน็ตได้เหมือนกันหรือไปดูย้อนหลังในเรื่องของการแข่งขันกีฬาต่างๆนะกีฬานักเรียนกีฬาซีเกมกีฬาโอลิมปิก นะเยอะแยะมากมายลองไปดูว่าเขามีรายการแข่งขันกีฬาอะไรบ้าง นะแล้วคุณครูก็เคยได้สั่งให้เด็กๆทำรายงานเกี่ยวกับกีฬา ซีเกม ไหมคะใช่ไหมคะกีฬาซีเกมก็จะทำให้เด็กๆได้รู้จักกีฬามากขึ้นถูกไหมคะเอาลองมาดูก่อนว่าเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรถูกไหมคะก่อนที่เราจะไปรู้จักการป้องกันอันตราย